SNNP หรือว่าศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้ง
นะครับก็มีการประเมินออกมาในแง่ของงบไตรมาสแรกนะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยนะครับก็กำหนดคำแนะนำเป็นซื้อหุ้น SNNP นะครับให้ราคาเป้าหมาย 24 บาทนะครับก็เป็นผลพวงมาจากการคาดการณ์ว่าไตรมาสแรกเนี่ยจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 163 ล้านบาทก็เติบโตขึ้นมา 6% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับโดยยอดขายในประเทศมีแนวโน้มเติบโตเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนื่องจากว่ากำลังซื้อในบ้านเราเนี่ยอาจจะยังไม่กลับมาเท่าไหร่นะแต่ว่ายอดขายในต่างประเทศเนี่ยถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 12% นะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งก็เป็นผลหลักๆมาจากยอดขายในเวียดนามนะครับที่มีการเติบโตประมาณสัก 8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับขณะเดียวกันนะครับมีการประมาณการในแง่ของกำไรของ SNNP นะครับจะเร่งตัวขึ้นนับตั้งแต่ไตรมาส 2 นี้เป็นต้นไปนะครับเนื่องจากว่าการบริโภคไปในประเทศจะดีขึ้นและก็มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาเพิ่มขึ้นและที่สำคัญคือมันจะมีเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยสูงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มองว่าครั้งนี้นะครับในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่เวียดนามนะครับแล้วก็โรงผลิตในเวียดนามเนี่ยที่มีแล้วเสร็จมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยก็จะช่วยหนุนรายได้และอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นในปีนี้นั่นเองนะครับก็เลยเป็นที่มาของประมาณการกำไรสุทธิของปี 67 เนี่ยจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งนะครับโดยคาดว่าจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 777 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นถึง 22% เมื่อเทียบกับปี 2566 อันนี้โดยการประเมินของ Maybank ประเทศไทยนะครับ
ก็ไตรมาสหนึ่งนี้ก็โตแต่ก็จะโตแบบมั่นคง
มั่นคง
ก็คืออัตราการเติบโตไม่ได้สูงนักใช่ไหมฮะแต่พอเริ่มไตรมาส2เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่
ใช่ครับ
เรียกว่าเริ่มมีการขยับขยายในแง่ของยอดขาย
ครับ
แล้วก็จะทำให้ตัว margin นั้นมันสูงขึ้น
อือฮึ
ก็น่าจะได้เห็นอัตราการเติบโตนะฮะที่คึกคัก
อือฮึ
นะแล้วก็มีชีวิตชีวา
ครับ อืม
มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ทาง Financier Cyrus ก็กำหนดคำแนะนำเป็นซื้อหุ้นศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งนะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 22 บาท ก็ทำตัวเลขกำไรสุทธิไตรมาส 1 ที่ 160 ล้านบาท นะฮะหรือเพิ่มขึ้นประมาณสัก 4% ขณะที่ทำประมาณการกำไรสุทธิ สำหรับทั้งปี 2567 เนี่ยไว้ที่ 785 ล้านบาท หรือขยายตัวราว 23.4% เมื่อเทียบกับงวดปี 2566 ที่ผ่านมา โดยปัจจัยหนุนนะฮะก็จะมาจากการขยายตลาดส่งออก ในช่วงที่เหลือของปีนี้แล้วก็จะทำให้ราคาเป้าหมายนะฮะก็มีอัพไซด์อยู่มากถึงประมาณสัก 24% ตามที่รายงานไปเมื่อสักครู่
อืม
ก็คือ 22 บาทนั่นเองนะครับ
ครับ